คลีกลิ้งถิ่นข้าวมะลิหอม จอมปู่ตาอันศักดิ์สิทธิ์ อิทธิฤทธิ์สามพระธาตุ สืบสานศาสตร์ประเพณี มีกากวากน้ำใส ดงยางใหญ่พุทธธรรม โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า บ้านคีกิ้ง ชุมชนบ้านคีกิ้ง มีประวัติการก่อสร้างมาอย่างยาวนาน ชุมชนชุดแรก อพยพมาจากบ้านวาด สาเหตุที่อพยพมาเนื่องจากเกิดโรคหาระบาด ผู้คนจึงได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานใกล้กับห้วยกากวาก และได้ตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านหินกลิ้ง การที่ชื่อว่าบ้านหินกลิ้ง เพราะมีหินกลิ้งเรียงรายอยู่ตลอดริมห้วย เมื่อฝนตกน้ำหลาก น้ำได้กัดเซาะหินจนพัง และกลิ้งลงสู่ลำห้วย ต่อมาเนื่องจากหมู่บ้านเป็นเนินสูง เวลาฝนตก ก็จะมีสิ่งปฏิกูลและมูลสัตว์ ถูกน้ำชะล้างมาสู่ทุ่งนา จึงได้เปลี่ยนชื่อหมู่บ้านใหม่ว่า บ้านขี้กิ้ง แต่ชื่อคำว่าขี้ฟังดูไม่เพราะ ประกอบกับจังหวะนั้น ชาวบ้านชอบเล่นกีฬาชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าการตีคี เลยมีการเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านใหม่ว่า บ้านขี้กิ้ง เป็นบ้านคีกิ้ง ตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา ชุมชนบ้านคีกิ้ง ยึดมั่นในหลักพระพุทธศาสนา และนำมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต โดยมีสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชน นั่นก็คือวัดศรีมงคล วัดดงเก้ากัลยาราม และอุทยานธรรมดงยาง กิจกรรมส่งเสริมศีลห้าภายในชุมชน ศีลข้อที่หนึ่ง ชาวบ้านคีกิ้งได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริม ลด ละ การเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ทั้งมนุษย์และสัตว์ ตัวอย่างเช่น การจัดกิจกรรมปล่อยปลา จัดแหล่งสำหรับให้อาหารสัตว์ และมีการปลูกป่าเพื่อเพิ่มแหล่งที่อยู่อาศัยให้กับสัตว์เหล่านั้น ศีลข้อสอง ชาวบ้านคีกิ้ง ได้มีการรวมกลุ่มจัดตั้งสหกรณ์ชุมชน เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงการไม่ลักขโมย ไม่มีการคดโกง และไม่มีการทุจริตในการทำหน้าที่ของชุมชน และนอกจากนี้ชุมชนบ้านคีกิ้งยังได้ส่งเสริมให้คนในชุมชน ประกอบอาชีพอย่างสุจริต โดยอาชีพส่วนใหญ่ของคนในชุมชนคือการทำเกษตรกรรม ศีลข้อที่สาม ชาวบ้านคีกิ้งได้เข้าร่วมกันปฏิบัติธรรม รักษาอุโบสถศีลในทุกวันพระ เพื่อรักษาศีลให้ครบทั้งห้า ปราศจากการประพฤติผิดในกาม และปราศจากการประพฤติผิดในศีลข้ออื่นๆ และนอกจากนี้ยังได้มีการจัดอบรมคุณธรรมจริยธรรม ให้กับเด็กและเยาวชนในชุมชนบ้านคีกิ้ง ให้ได้ปฏิบัติตามหลักศีลห้า ศีลข้อที่สี่ ชาวบ้านคีกิ้งได้ร่วมกันแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ถือการปฏิญาณตนเป็นชาวพุทธ นับถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง แล้วปฏิบัติตามหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกวันพระ เพื่อเป็นการทรงไว้ซึ่งการทบทวน ซึ่งคำปฏิญาณของตน โดยชาวบ้านจะร่วมใจกันนับถือศีลห้าและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ศีลข้อที่ห้า ชุมชนบ้านคีกิ้งได้ร่วมกับโรงเรียนบ้านคีกิ้งจัดทำกิจกรรมทำป้ายรณรงค์เพื่อปลูกฝังจิตสำนึก ให้ผู้คนและเยาวชนตระหนักเห็นถึงภัยของการดื่มสุราและของมึนเมา กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน ด้วยชุมชนบ้านคีกิ้งเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ชาวบ้านคีกิ้งได้ตระหนักให้ความสำคัญของการดำรงชีวิต โดยการนำธรรมะมาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ และนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นเครื่องมือปฏิบัติในการดำเนินชีวิต กิจกรรมช่วยกันปลูกแบ่งกันกิน เป็นกิจกรรมที่ชุมชนบ้านคีกิ้งได้ร่วมกันคิดขึ้นมานำโดยท่านพระอาจารย์จรัญอังคโนที่มีแนวคิดอยากจะให้ประชาชนเกิดความสามัคคีและมีการพึ่งพาตนเอง โดยการปลูกพืชผักและแบ่งกันกิน แบ่งกันใช้ เป็นการส่งเสริมหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับชุมชน กิจกรรมรวมกลุ่มสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยชุมชนบ้านคีกิ้งได้มีการรวมกลุ่มและเสริมสร้างอาชีพ โดยของชุมชนบ้านคีกิ้งคือการทำกระติกข้าวเหนียว เพื่อสร้างรายได้และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเยาวชนในพื้นที่ ในการนำของดีในท้องที่มาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์และขายออกสู่ท้องตลาด การรวมกลุ่มเพื่อส่งเสริมสร้างความปรองดองและความสมานฉันท์ ชุมชนบ้านคีกิ้งได้ร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆในหมู่บ้านอย่างเข้มแข็ง เพื่อเสริมสร้างสมานฉันท์ในชุมชน โดยใช้มิติทางวัฒนธรรม ในการส่งเสริมให้ภาคประชาสังคม เกิดความรู้ ความเข้าใจ และร่วมมือกันแก้ไขปัญหา และลดเงื่อนไขของความแตกแยกในสังคม อันจะนำมาซึ่งความรัก และความสามัคคี และความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชุมชน การยกย่องเชิดชูเกียรติ นายวิมานทองกลมได้รับรางวัลกำนันยอดเยี่ยมในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และนอกจากนี้การตีขี่และชุมชนบ้านคีกิ้งก็ได้รับการยกย่องจากสื่อหลายสำนักในการตีข่าวและนำเสนอประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนบ้านคีกิ้ง มัคคทายกน้อยประจำชุมชน โดยผู้ที่ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นมัคคทายกน้อยประจำชุมชนคือเด็กชายชานภัทรสิทธิจันทร์ ชุมชนปลอดอบายมุข ชาวบ้านคีกิ้งได้ลด ละ เลิกอบายมุขต่างๆในวันพระ การเข้าวัดถือศีลภาวนา โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปฏิบัติใช้ ในการลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการพนันในงานบุญ การจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรทุกวันพระ ชาวบ้านคีกิ้งจะไปทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ตามโครงการแต่งชุดไทยใส่บาตรข้าวเหนียว กิจกรรมส่งเสริมค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ ชาวบ้านคีกิ้งได้นำเอาหลักค่านิยม สิบสอง ประการมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เช่น การเปิดเสียงตามสาย เพลงชาติไทย และข่าวประจำวันทุกวัน ไม่ลักขโมยของผู้อื่น เป็นหูเป็นตา ระวังภัยแก่ชุมชน ขยันตั้งใจประกอบอาชีพ ใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ มีน้ำใจอบอ้อมอารี ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การมีสัมมาคารวะต่อผู้อาวุโส การยิ้ม การไหว้ การทักทาย เป็นต้น กิจกรรมวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย บ้านคีกิ้งมีการปกครองแบบประชาธิปไตย ดำรงชีวิตโดยยึดมั่นในหลักศีลธรรม และคุณธรรมของศาสนา มีหลักการประชาธิปไตยในการดำรงชีวิต ปฏิบัติตามกฎหมาย และดำรงตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม มีการเรียกประชุมราษฎรเป็นประจำทุกๆเดือน เพื่อแจ้งข่าวสารทางราชการ การบริหารจัดการแบบบวร บ้าน วัด โรงเรียน ชุมชนบ้านคีกิ้ง ได้มีการบริหารจัดการแบบบวร บ้าน วัด โรงเรียน โดยทั้งสามสถาบัน ได้มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงในการจัดกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการแต่งชุดไทยไปใส่บาตร การถวายเพลทุกวันพระของนักเรียนโรงเรียนบ้านคีกิ้ง และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชน ซึ่งเป็นการช่วยเหลือระหว่างกัน ทั้งบ้าน วัด และโรงเรียน การเป็นสมาชิกหมู่บ้านรักษาศีลห้า พุทธศาสนิกชนของหมู่บ้านคีกิ้ง มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และยึดถือปฏิบัติตนตามหลักศีลห้า และประชาชนในบ้านคีกิ้งทุกคนล้วนเป็นสมาชิกหมู่บ้านรักษาศีลห้า ครบทุกคน จากการดำเนินวิถีชีวิตของชุมชนบ้านคีกิ้ง เพื่อสะท้อนการเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้า เพื่อน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาส่งเสริมความสงบสุขแก่สังคม ส่งผลให้บ้านคีกิ้งดำรงชีวิตด้วยความสงบสุข
สุขใจได้อยู่บ้านเฮา มีน้ำมีข้าวหอมนวลชวนมา กราบไหว้ขอพรปู่ตา สักการะบูชาพระธาตุสามพระองค์